บรรยากาศเช้าๆที่ไร่ดินชุ่มฟ้า กับแปลงไผ่บงหวานทานหน่อสดนะครับของไร่ดินชุ่มฟ้า ช่วงนี้ฝนตกในทุกๆวันนะครับฝนตกในทุกๆวัน หญ้าก็จะเขียวเลยนะครับ <laughs> อย่างที่ทุกท่านเห็น นะครับหญ้าก็จะเขียวเลย ไผ่บงหวานทานหน่อสดครับมีลักษณะที่โดดเด่นกว่าไผ่ทั่วๆไปหลายหลายอย่าง นะครับเช่นหน่อสามารถทานสดๆได้นะครับแล้วก็รับรองค่าจากแลบนะครับเรื่องของยูริกกับไซยาไนด์คือไม่ปวดข้อไม่ปวดขา 2 ก็คือลำต้นไม่สูงนะครับลำต้นไม่สูงมาก รากหากินไม่ไกลนะครับถ้าเปรียบเทียบกับไผ่ทั่วๆไป 3 ก็คือเมื่อค่ายูริกกับไซยาไนด์มันน้อยนะครับเนื้อของ พันธุ์ไผ่เนี่ยนะครับเนื้อของไผ่บงหวานทานหน่อสดจะไม่แข็งมากนะครับในเนื้อของเขาก็คือสามารถที่จะ ย่อยสลายได้รวดเร็วกว่าไผ่ทั่วๆไป นะครับต่อมาก็คือเป็นพันธุ์เบาที่ออกหน่อตลอดทั้งปี เมื่อลำต้นไม่สูงมาก นะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับเมื่อลำต้นไม่สูงมากการสะสมอาหาร ก็ไม่ได้สูงมาก นะครับเมื่อ สะสมอาหารด้วยพันธุกรรมที่ลำต้นเขาสูงประมาณนี้ นะครับเขาก็สามารถที่จะ ออกหน่อให้เราได้เร็วขึ้น นะครับ ก็มีลักษณะที่โดดเด่นหลายประการ นะครับโดดเด่นหลายประการ เจริญเติบโตได้เร็ว นะครับ ไร่ดินชุ่มฟ้าเองนะครับปลูกไผ่บนหวานกินสดมาเกือบ10 ปีแล้วครับนะครับเกือบ10 ปีแล้วก็ถือว่ายาวนาน เติบโตจากจุดเล็กๆนะครับจากไผ่ไม่กี่กอในวันที่เราเริ่มต้นทำเมื่อปี 59 นะครับก็ด้วยพี่น้องได้ชิมนะครับประทับใจในรสชาติหน่อไม้ และก็เกิด การสั่งหน่อเข้ามาค่อยๆเยอะขึ้นนะครับต้นพันธุ์ก็ พี่น้องก็ต้องการที่จะนำไปปลูกนะครับเราก็เลยค่อยๆทำและเดินมาจนถึงปัจจุบัน นะครับจะสวยงาม ออกหน่อเรื่อยๆนะครับช่วงนี้นี่นะครับที่ทุกท่านเห็น นะครับ นี่ออกขึ้นมา2หน่อเลยนะครับตรงนี้นี่นะครับอันนี้หน่อหนึ่งฝั่งนู้นหน่อหนึ่ง ก็จะให้เขาขึ้นลำก่อนนะครับช่วงนี้ นะครับให้เขาขึ้นหน่อขึ้นลำก่อน นะครับ ก็มีความสุขในทุกๆครั้งครับที่ ได้เดินเข้ามา <laughs> อีกอย่างคือไผ่เนี่ยเขามีความเย็น หรือมีออกซิเจนมากกว่าพืชทั่ว ๆ ไปถึง 35 นะครับถึง 35%เข้ามานี่จะเย็นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติบำบัดที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ เป็นธรรมชาติบำบัดที่ดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับไผ่นะครับที่เราได้เข้ามาสัมผัสนะครับ และก็ในมุมหนึ่งนะครับ เราได้สร้างทางเลือกเกษตรใหม่ๆ โดยเฉพาะยุคของคนรักสุขภาพในยุคปัจจุบัน ไผ่บงหวานทานหน่อสดถือว่าเป็นพืชทางเลือกนะครับ เพราะว่าได้รับการรับรองเรื่องของยูริกกับไซยาไนด์ไม่ปวดข้อไม่ปวดขา และการวิจัยเชิงลึกจากประเทศญี่ปุ่นเมือกดีต่อระบบลำไส้ ไฟเบอร์หรือกากใยดีต่อระบบการย่อยนะครับฉะนั้นวันนี้พูดคุยกับทุกท่านในยามเช้า ท่านที่สนใจนะครับจะเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่ไร่ดินชุ่มฟ้าก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ตั้งไร่นะครับ ถนนเส้นหลักบุรีรัมย์อำเภอคูเมือง กิโลเมตรที่ 21 อยู่ฝั่งขวามือ Google Map ไร่ดินชุ่มฟ้า สวัสดีครับ